อะไรนะพืชกระท่อมอ่ะมันขึ้นดีที่ประเทศมีแค่สามประเทศในโลกนี้ที่ว่าขึ้นแล้วมันได้ดีอ่ะคือมีประเทศไทยแล้วก็มาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียแต่ทีเนี้ยของประเทศไทยเราเพิ่งปลดล็อกของอินโดส่งไปนานแล้วค่ะ เขาเขากินมาตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่บรรพบุรุษดั้งเดิมแล้วค่ะมันมีสาร สารไออะไรนะการแบบไหนอะไรยังไงก็คือตรงนั้นไปดูโปรไฟล์ยูราได้เลยค่ะ
มันจะต้องทำสูตรในการผลิตแล้วก็เสนอให้อย.อนุมัติถึงจะเริ่มเดินเครื่องได้ถูกไหมครับแต่ประมาณตีซะว่าประมาณปีหนึ่ง
มันจะ มัน จะพอดีกันเลย
อ่าประมาณปีหนึ่งที่มันจะเริ่มขายผลผลิตได้ได้ smooth หน่อยนะ ไปน้อยอ่ะพูดง่ายว่านิดๆหน่อยๆต้องประมาณหนึ่งปีมันจะถึงเริ่มเพิ่มไปเรื่อยเป็นสองปีเริ่มเพิ่มไปเรื่อย แล้วเนี่ย ดูแลไม่ถูกต้องตามระบบของเขา มันก็เสียเหมือนกันถ้ากระท่อมก็เหมือนกันครับ อย่าไปคิดปลูกปลูกกันเป็นสิบยี่สิบสามสิบไร่ ไอ้สองร้อยไร่ที่มีเนี่ยแบ่งปันกันไปปลูก
อ่ามันมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับ ประโยชน์มีมากมายนะครับ มันเป็นสมุนไพรอ่าประจำประเทศไทยเราอยู่แล้ว แต่ที่เราไม่ได้กินเพราะว่าเมื่อก่อนรัฐบาล อ่าบอกว่าให้เป็นผิดกฎหมายนะครับ ตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหกนะครับซึ่งรัฐบาลยุคนั้นบอกว่ากระท่อมนะครับให้อยู่อ่า เขาเรียกพรบผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองรัฐบาลจัดให้พืชกระท่อมเป็นยาเสพติดนะครับประเภทห้านะครับ แล้วเพิ่งจะเปิดล็อกไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ แต่หลายๆบริษัทนะครับก็จะรู้ล่วงหน้านะครับ ก็จะปลูกกันก่อนนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดปทุมธานีนะครับตอนนี้ก็ เขาเก็บขายกันนะครับ อ๋อไร่หลายตันมากนะครับตอนนี้นะครับ ก็มีบริษัทหอศิลป์นะครับที่เป็นบริษัทใหญ่เลยนะครับตอนนี้รวยไปแล้วนะครับ นะครับไม่ต้องขออนุญาตนะครับ ปลูกได้แต่ถ้าใครเอาไปแปรรูปต้องขออนุญาตอย.ก่อนซึ่งทางบริษัทเราก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ